หลากหลายเรื่องราวสังคมสูงวัย รวบรวมไว้ใน Aging Society ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Aging Society ค่ะ ทาง Chula Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ เราจะได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมการรองรับสังคมสูงวัยในมิติต่างๆนะคะ ทั้งด้านสุขภาพสังคม สภาพแวดล้อมหรือทางด้านเศรษฐกิจนะคะ โดยรายการนี้เราก็จะมา เอ่อเล่าเรื่องราวต่างๆทั้งในระดับปัจเจกบุคคล ทั้งเรื่องชุมชนสังคมที่มีการเตรียมการรวมไปถึงในระดับนโยบายด้วยนะคะ ทุกๆสัปดาห์ที่สามของเดือนนะคะฉันจะ นำคุณฟังไปพูดคุยกับทางกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งกรมนี้เป็น หน่วยงานที่ดูแลการเตรียมการรองรับสังคมสูงวัยนะคะ ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักทีเดียวนะคะ ในการดำเนินงานในเรื่องนี้ ในวันนี้รายการเราจะนำคุณฟังไปพูดคุยกับคุณอภิญญาชมภูมาศนะคะ รองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ โดยที่เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ต้องย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ การก่อตั้งก่อกำเนิดของกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ จริงๆก็เพิ่งตั้งมาได้ เจ็ด ปีนะคะ ในด้านของการดูแลผู้สูงอายุในมิติต่างๆมากมายทีเดียวนะคะ ตอนนี้คุณอภิญญาชมภูมาศนะคะ ท่านรองอธิบดีอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ที่บ้านทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางกรมนะคะ ในการมาพูดคุยทีนี้ในการก่อกำเนิดเกิดขึ้นของกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะ
ก็ต้องเรียนกับท่าน ผู้ฟังนะคะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางกรมกิจการผู้สูงอายุเราเพิ่งครบรอบหกปี นะคะเมื่อวันที่หก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อค่ะ
นะคะปีนี้ก็ถือว่าเราก้าวย่างเข้าสู่ปีที่เจ็ด
อ๋อค่ะ
นะของการก่อตั้งกรมกิจการผู้สูงอายุ
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่ากรมนี้เนี่ยนะคะเพิ่งก่อตั้งมาเมื่อหกปีนี้เองนะคะ
ค่ะ
เกิดขึ้นจากการที่เราตอนแรกเราอยู่กรมประชาสงเคราะห์
ค่ะ
นะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กรมประชาสงเคราะห์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสังคม รัฐบาลได้ประกาศจัดตั้งนะคะให้มีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะคะทางในส่วนของ
ค่ะ
กฎกระทรวงที่ออกมาในเรื่องของการจัดตั้งส่วนราชการของกระทรวงก็กำหนดไว้ว่านะคะจะต้องมีเรื่องของการจัดตั้งกรมขึ้นมาให้สอดคล้องกับภารกิจ ที่เพิ่มขึ้นและเหมาะสมกับสภาพงานที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
อืม
ก็ ก็สืบเนื่องมาจากว่ามันมีกรมที่รับผิดชอบแต่ละกลุ่มเป้าหมาย เช่นก็ทางกระทรวงพมเราก็จะมีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ค่ะ
กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่กรมที่ดูแลกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุนั้นยังไม่มีนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วด้วยด้วยสถานการณ์ที่เราทราบกันดีว่าเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆเป็นต้นมาด้วยซ้ำไปนะคะ
ค่ะ
คือมีสัดส่วนของผู้สูงอายุ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจากจำนวนสัดส่วนของประชากรทั้งหมดนะคะ แต่แล้วจึงเป็นความจำเป็นว่าจะต้องมีกรมเพื่อเป็นกรมที่จะต้องมาขับเคลื่อนงานทางด้านผู้สูงอายุของประเทศไทยค่ะ อันนี้คือความเป็นมานะคะ
อืม ค่ะ ในการดำเนินงานที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ค่ะ
ของ ของกรมเนี่ยค่ะ ในห้วงเวลา หก ปีที่ผ่านมา แล้วก็กำลังย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ด เนี่ยค่ะ เอ่อ มีการดำเนินงานที่ อ่า เราต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้มีการเตรียมการที่จะมีผู้สูงวัยมากขึ้น แล้วก็มากขึ้นเรื่อย ๆ อะค่ะ
จากที่เรารับทราบกันดีว่าณขณะนี้นะคะเรามี จำนวนผู้สูงอายุอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน
ค่ะ
นะคะถ้าคิดถ้าคิดเป็นสัดส่วนของร้อยละของ จำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศก็อยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราคาดว่าถ้าสิ้นปี หกสี่ เนี่ยเราคาดว่าเราจะแตะเข้าไปสู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
ปี หกสี่ แล้วอาจจะเป็นสังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์นั่นก็คือว่ามีสัดส่วนของ ประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วทางกรมกิจการผู้สูงอายุตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ดำเนินการภายใต้พรบ ผู้สูงอายุพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะคะแล้วก็มีการ พัฒนาเรื่องของพรบปรับปรุงมาเป็นระยะนะคะซึ่งฉบับที่สองนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้มีการปรับปรุงครั้งหนึ่งแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม
ก็มีการปรับปรุงเป็นฉบับที่สามอีกครั้งหนึ่ง
อ้อ ค่ะ
นะคะฉะนั้นกรอบกรอบการทำงานของ กรมกิจการผู้สูงอายุจึงดำเนินการภายใต้ของพรบผู้สูงอายุพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมปี ห้าสาม ปีหกสิบ
ค่ะ
นะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ย
อืม
นะคะทาง กรมก็ได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อเพื่อรองรับในเรื่องของไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุไว้ว่า ผู้สูงอายุนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีหลักประกัน
ค่ะ
และเป็นพลังของสังคม
อืม
นะคะเรากำหนดวิสัยทัศน์ไปอย่างนี้เมื่อเรากำหนดวิสัยทัศน์ไปแล้วเนี่ยนะคะกรมก็ได้มีการกำหนดพันธกิจเพื่อการขับเคลื่อนให้เห็นเป็นรูปธรรมและก็ภาคส่วนทุกภาคส่วนนั้นได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะคะเนื่องจากมิติการทำงานด้านผู้สูงอายุนั้นมันมันมีมิติที่ที่หลากหลายมิติมากที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้บอกไปแล้วว่ามันจะเกี่ยวข้องกับมิติเรื่องของสุขภาพซึ่งสุขภาพแน่นอนเนี่ยเจ้าภาพหลักที่ทำเรื่องของสุขภาพของบ้านเมืองเราก็คือกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มิติสังคมก็กระทรวงพม
ค่ะ
มิติเศรษฐกิจก็อาจจะแตะกันได้หลายกระทรวงอาจจะเป็นทั้งกระทรวงแรงงานกระทรวงพาณิชย์นะคะกระทรวงพมอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมิติเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็ตอนนี้ยิ่งยิ่งเกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วนเพราะว่ามันเป็นสภาพแวดล้อมทั้งที่อยู่ในตัวตัวตัวภายในบ้านของผู้สูงอายุและก็สภาพแวดล้อมที่เป็นที่สาธารณะคำว่าที่สาธารณะเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องถนนหนทางเรื่องยานพาหนะที่ผู้สูงอายุจะต้องไปใช้บริการนะคะและก็ที่สำคัญตอนนี้ที่มาแรงที่เอ่อเราคิดว่ามันจำเป็นต้องเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อไปช่วยทำให้ในสี่มิตินั้นเป็นเป็นไปตามสถานการณ์ที่มันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกและสังคมไทยเราก็คือมิติในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ
โอ้
แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จึงจึงเป็นที่มาว่าในส่วนของนะคะวิสัยทัศน์ที่เรากำหนดไว้แล้วก็พันธกิจที่เรากำหนดไว้จึงประกอบด้วยพันธกิจอยู่สี่ตัวจึงขออนุญาตท่านท่านที่ฟังนะคะว่าอาจจะเป็นทางเชิงวิชาการนิดนึงแต่ว่าท่านจะเห็นภาพนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ว่าพอกล่าวถึงว่าพันธกิจแล้วมันทำให้เรารู้เลยว่ากรมนี้มันต้องไปทำอะไร
อืม
ให้กับผู้สูงอายุของประเทศไทยเรานะคะก็พันธกิจตัวที่หนึ่งก็คือว่าต้องต้องผลักดันนโยบายต้องผลักดันนโยบายมาตรการกลไกเทคโนโลยีนวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตร่วมกับภาคส่วนต่างๆอันนี้คือพันธกิจตัวแรกของเราเลย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยเรื่องเทคโนโลยีและก็ช่วยในเรื่องของนโยบายค่ะ
ค่ะ นโยบายค่ะ
และก็มาตรการนะคะฉะนั้นเราเป็นประเด็นงานของผู้สูงอายุของประเทศไทยกรมกิจการผู้สูงอายุภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นั้นนะคะจะต้องผลักดันให้เกิดนโยบายเกิดมาตรการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ
อืม อืม
ให้ได้นะคะอันนี้คือพันธกิจตัวที่หนึ่งนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องเรียนว่าในพันธกิจตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเราก็ผลักดันได้เยอะพอสมควรเลยนะคะฉันยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็มีนโยบายอยู่และก็มาตรการอยู่สองตัว
ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกก็คือวาระแห่งชาติเรื่องสังคมสูง อายุ ท่านคงได้ยินนะคะ
อืมค่ะ
วาระแห่งชาติเรื่องสังคมสูงอายุซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่ง วาระแห่งชาติตัวนี้จะถึงปีสองพันสี่สิบปีนี้ และก็ถ้ามันมันดำเนินการไปยังไม่รู้เป้าหมายนะคะ ก็อาจจะขยายช่วงระยะเวลาของวาระแห่งชาติตัวนี้ออกไป เป้าหมายก็คือว่าจะทำให้ผู้สูงอายุไทยนั้นเป็น active aging ค่ะ นะคะ
อืมค่ะ
ภายใต้ของของการมีสุขภาพดี มีหลักประกันการมีส่วนร่วมของทุกคน
อืมอืม
นะคะ อันนี้คือคือหลักที่ที่เรายึดที่ทำให้เราผลักดันในข้อที่หนึ่งที่บอกว่าภารกิจเราออกมาเป็นนโยบายแล้วในขณะนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สองที่ใหม่ๆเลยค่ะ ก็คือปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ย นะคะ
ค่ะ
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงโดยกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยก็ผลักดันในเรื่องของมาตรการ นะคะ ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ค่ะ
ก็คือมาตรการสังคมสูงวัยคนไทยอายุยืน
อืมค่ะ
นะคะซึ่งที่มาตรการนี้ครม.ให้ความเห็นชอบและประกาศออกมาแล้ว เมื่อ เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
นะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรการที่ทุกภาคส่วนจะร่วมกันมาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตภายใต้สี่มิติ และก็เติมด้วยเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาในเป็นส่วนช่วยในการขับเคลื่อนให้มันประสบความสำเร็จตามสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าประเทศไทยเราก็จะทราบกันดีว่าเราขาดการเตรียม เตรียมความพร้อม
ค่ะ
สู่การเป็นสังคมสูงวัย
อืม
เช่นเห็นง่ายๆเลยเรื่องการออม
อา
เรื่องสภาพแวดล้อม
ใช่ ค่ะ
นะคะ ที่ทั้งสภาพแวดล้อมในบ้าน สภาพแวดล้อมที่อยู่ที่สถานะต่างๆเนี่ย
อือ ค่ะ
เราจะเห็นชัดเจนว่าเราเราขาดตรงนี้มาก
อืม
นะคะฉะนั้นแล้ว รัฐบาลก็เห็นความสำคัญ และก็กรมก็ได้ นำนโยบายตรงนี้เนี่ยมาขับเคลื่อนในภารกิจตรงนี้ เรื่องของ การส่งเสริมการเตรียมความพร้อมประชากรรองรับสังคมสูงวัย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเลยก็คือมีแผนบูรณาการการเตรียมความพร้อม
อืม
ประชากรรองรับสังคมสูงวัยซึ่งตอนนี้ก็มีหลายกระทรวงที่มาร่วมกัน
อืม
ปีนี้ขยับขึ้นมาจาก
ค่ะ
ห้าหก กระทรวงเป็นถึงสิบกระทรวงเลยนะคะที่มาร่วมกันขับเคลื่อนในแผนบูรณาการตรงนี้
อืมค่ะ
นะคะ ส่วนที่สามก็คือเรื่องของภารกิจตัวที่สามคือการคุ้มครองส่งเสริมสนับสนุนและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุให้ถึงเข้าถึงสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือในเรื่องของสวัสดิการนะคะ เป็นพันธกิจที่บอกให้เราทำในเรื่องการคุ้มครองการส่งเสริมการสนับสนุนและการพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุให้ได้เข้าถึงสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม นะคะซึ่ง
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็มีโครงการกิจกรรมที่อยู่ภายใต้ตรงนี้หลากหลายมากทั้งในเรื่องของ
ค่ะ
นะคะ เอ่อ เรื่องของเงินกู้ยืมในการประกอบอาชีพโครงการสนับสนุนกลุ่มองค์กรที่ทำงานด้านผู้สูงอายุภายใต้กองทุนผู้สูงอายุเรื่องการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุที่มี
อืม
เอ่อ ฐานะยากจนไม่มีกำลังที่จะปรับสภาพแวดล้อม ที่อยู่อาศัยได้เหมาะสมนะคะ
ค่ะ
กับความจำเป็นของผู้สูงอายุมีเรื่องเงินสงเคราะห์ครอบครัวมีเรื่องเงินค่าจัดการศพนะคะและขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างของการที่จะปรับปรุงข้อกฎหมายนะคะในเรื่องของการคุ้มครองส่งเสริมสนับสนุนพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุให้เข้าถึงสวัสดิการสังคมอย่างที่ท่านได้ทราบกันดีว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นจะมีเห็นปัญหาของผู้สูงอายุใหญ่ๆอยู่สองเรื่องจากรัฐบาลเนี่ยนะคะได้ออกสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุเห็นตัวแรกก็คือเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรณีที่รับเงินซ้ำซ้อนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กับสวัสดิการอื่นตัวนี้ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างของการที่จะพิจารณาเรื่องของการแก้ไขระเบียบ
ค่ะ
หากระเบียบนี้เป็นปัญหาในการที่จะจัดสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุในกรณีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างของการการพูดคุยกันในในนามของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติและก็มอบให้อนุกรรมการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายนั้นมาเป็นผู้ดำเนินการนะคะ
อืม ค่ะเรื่องนี้ที่เกิดออกมาเป็นข่าวออกมานะคะว่า
แล้วก็อีก
ต้องถูกเรียกเงินคืนอะไรต่าง ๆ เหล่านี้ ใช่ไหมคะ อันนี้คือ คือที่
ใช่ค่ะ
ที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งก็ได้เห็นปัญหาตรงนี้ แล้วก็อยู่ในระหว่างการ การแก้ไขเพื่อที่จะให้การรับเงินสวัสดิการตรงนี้ไม่ซ้ำซ้อน ใช่ไหมคะเอ่อ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีหลายทางค่ะ
รวมทั้งรวมทั้งผู้สูงอายุบางท่านนั้นให้ท่านที่ยังไม่เข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้ก็ท่านก็จะได้เข้าถึงสิทธิ์ด้วย
อ๋อ ค่ะ
และก็อีกส่วนนึงที่เราเห็นชัดเจนก็คือเรื่องของ โครงการเราชนะนะคะเราจะเห็นว่าท่านผู้สูงอายุเราอยู่ในพื้นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนั้น
อืม ค่ะ
การเข้าถึงสวัสดิการตรงนี้ค่อนข้างเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะซึ่งรัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหาให้
อืมใช่ ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ต้องไม่ต้องมีสมาร์ทโฟนก็สามารถที่เข้าถึงสิทธิตรงนี้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมองไว้เผื่ออนาคตด้วยว่าถ้าเป็นเป็นสวัสดิการของรัฐที่จัดให้อย่างนี้เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้สูงอายุนั้นเราจะทำยังไงให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการที่ที่รัฐจัดให้นะคะอันนี้ก็เป็น
ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ใช่ไหมคะ หมายถึงว่าถ้ามีอนาคตมีในลักษณะนี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่ง ก็ก็อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสวัสดิการบางตัวเนี่ยนะคะก็เอ่อ
ค่ะ
มันมันมันผู้สูงอายุที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะท่านก็ท่านก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้
อืม
ในบางตัวนะคะ
อืม
ก็ อาจจะด้วยความความเจริญของทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะแต่ว่าผู้สูงอายุเราเรานั้นบางส่วนท่านยัง
ค่ะ
ยังเข้าไม่ถึงเรื่องเทคโนโลยีเรื่องนวัตกรรมนะคะก็ทำให้ท่านอาจจะขาดในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ
ใช่ ใช่ ค่ะ
สวัสดิการที่ท่านพึงจะได้รับตรงนี้นะคะในภาคส่วนต่างๆเราก็ช่วยกันแต่ว่าถ้าเราข้างหน้าเนี่ยเราจะทำยังไงให้ท่านไม่ไม่มีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการ
อืม
จากการที่ท่านท่านยังเข้าไม่ถึงเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะก็เรียนว่าตรงนี้ก็คือพันธกิจตัวที่สามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องการคุ้มครองส่งเสริมสนับสนุนและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุในการเข้าถึงสวัสดิการ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่า เนื่องจากว่ากรมกิจการผู้สูงอายุนั้นไม่ ไม่มีหน่วยงานที่เป็นระดับท้องถิ่นแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้อีกหนึ่งแห่ง ในจังหวัดอื่นๆบางจังหวัดเราไม่มีหน่วยงานของเราอยู่ในพื้นที่ นะคะฉะนั้นแล้วกลไกกรมกิจการผู้สูงอายุจึงฝากไว้ที่ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดหรือว่าพมจ.นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของกระทรวงที่อยู่ในแต่ละจังหวัด
ค่ะ
นะคะในการขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ
ทีนี้เรา เรามองไปข้างหน้าค่ะว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะ ทางกรมเองเนี่ยได้มองว่า การที่เราจะเตรียมไปสู่ สังคมสูงวัยแบบขั้นสูงสุดอะนะคะ ที่บอกว่าจะมีผู้สูงอายุถึงร้อยละ สามสิบ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเรา ข ก้าวเข้าสู่ผู้สูงอายุแบบจะต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ?
ประการแรกนะคะว่าในส่วนของ เอ่อเราทราบกันดีว่าเราต้องเตรียมแล้วล่ะนะคะแล้วเราก็เตรียมมาระยะหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราเราคงจะต้องเตรียมมากกว่านี้
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะหรือว่าสร้างความตระหนักให้กับสังคมได้มากกว่านี้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ
ค่ะ
สู่สังคมสูงอายุซึ่งเอ่อต้องเรียนว่าในส่วนกลางเนี่ยก็มีกลไกนะคะที่ที่เป็นกลไกที่อยู่ส่วนกลาง นะคะที่เป็นกลไกในการขับเคลื่อนในการผลักดันเรื่องนโยบายผลักดันเรื่องมาตรการออกมานะคะนั่นก็คือคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
อ๋อค่ะ
ซึ่งจะเป็นเป็นไปตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพศสองพันสิบหกมาตราเก้านะคะที่บอกว่าให้มีคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งตรงนี้ก็ประกอบได้ด้วยด้วยหลายส่วนส่วนราชการที่มาเป็นคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอยู่นะคะแล้วก็ภายใต้ตรงนี้ก็ยังมีอนุกรรมการ ผู้สูงอายุแห่งชาติอีกจำนวนถึงเก้าคณะที่ต้องพิจารณาในเรื่องของ การจะทำยังไงที่จะออกผลักดันนโยบายมาตรการกลไกเนี่ย ให้ให้เกิดในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะก็ต้องเรียนว่าเมื่อ กลไกเหล่านี้เนี่ยท่านก็เป็นกลไกที่สำคัญยิ่งค่ะในการที่จะผลักดันตรงนี้นะคะ นะคะเราคงจะมองแต่เฉพาะในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นท่านที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปอย่างเดียวไม่ได้แล้วถึงแม้ว่ากรมกิจการผู้สูงอายุจะชื่อว่ากรมกิจการผู้สูงอายุแต่คำว่ากรมกิจการผู้สูงอายุมันจะมองเฉพาะในกลุ่มเป้าหมายที่เป็น
ค่ะ
ประชากรที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปไม่ได้แล้วนะคะคงจะต้องมองในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายประชากรกลุ่มวัยอื่น
อืม
ที่เตรียมความพร้อมสู่การเป็นสังคมสูงอายุ
อืมใช่
ซึ่งแน่นอนเด็กท่านได้กระทบแน่นอนเลยค่ะนะคะเนื่องจากว่าหนึ่งละวัยแรงงานน้อยคนเสียภาษีก็น้อยนะคะฉะนั้นแล้วก็กระทบเรื่องสวัสดิการกระทบเรื่องการภาวะพึ่งพิงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ อืมค่ะ
ฉะนั้นแล้วเพื่อเพื่อเพื่อเตรียมตัวนี้เนี่ย กรมกิจการผู้สูงอายุจึงมองว่านะคะกลุ่มเป้าหมายที่เราต้อง ต้องเตรียมเนี่ยนะคะเราต้องต้องทำทั้งสองส่วนไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือเตรียมประชากรกลุ่มที่ยังไม่ เป็นผู้สูงอายุ
ค่ะอ๋อนี่สำคัญเลยนะคะ
นะคะวัย วัยแรงงานนะคะ
ค่ะ
ต้องเตรียมในเรื่องของการออมเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมเป็นเรื่องสังคมที่ท่านอยู่คนเดียวท่านไม่แต่งงานเนี่ยนะคะท่านไม่มีลูกอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นอยู่ในสังคม
ค่ะ
สังคมคนเดียวมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วในในส่วนตรงนี้เนี่ยคงต้องเตรียมความพร้อม นะคะโดยการสร้างความตระหนักนะคะให้กับ ประชากรวัย วัยอื่นที่ไม่ใช่วัยผู้สูงอายุได้เตรียมตัวเองนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการออมซึ่งตรงนี้ก็ต้องเรียนว่าในมาตรการของสังคมสูงวัยคนไทยอายุยืนนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่
ค่ะ
ที่ได้กำหนดไว้ว่านะคะจะมีเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการออมการส่งเสริมเรื่องของภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการที่เตรียมคนสู่สังคมสูงอายุนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือคือสิ่งแรกที่เราต้องทำเลย
ค่ะ
ที่ต้องรณรงค์สร้างความตระหนักให้ คนทุกช่วงวัยนั้นได้เห็นความสำคัญและตระหนักว่าเราจะร่วมกันเตรียมตัวสู่การเป็นสังคมสูงวัย
อืม ค่ะ ป
ในส่วนที่สองที่ต้องทำนั่นก็คือว่าผู้สูงอายุมีมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
นะคะในเมื่อเป็นมากขึ้นอย่างนี้นะคะ กรมกิจการผู้สูงอายุจะต้องบริหารจัดการในเรื่องของการส่งเสริมภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุอย่างเป็นรูปธรรมขึ้น
อืม อืม
นะคะภายใต้มาตรการเดียวกันเลยค่ะก็คือมาตรการสังคมสูงวัยคนไทยยืนซึ่งตอนนี้ก็บอกไว้
ค่ะ
ว่านะคะ ทำทั้งในส่วนของการเตรียมประชากรที่ยังไม่สูงอายุแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของวัยของผู้สูงอายุที่มีหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยภายใต้ สี่มิติอันนี้เรายึดไว้ตลอดนะคะว่าต้องสี่มิตินี้ที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะทำมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการที่ทำให้ท่านผู้สูงอายุนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญนะคะในการพึ่งตนเองค่ะ
ค่ะ
นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการสังคมสงเคราะห์แล้วแต่เป็นเรื่องของการว่าจะทำยังไงให้ท่านนั้นนะคะเป็นเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพได้ยาวนานที่สุดนั่นก็คือหมายความว่า ดูแลช่วยเหลือตนเองได้ยาวนานที่สุดอาจจะเดิมทีอาจจะเคย ดูแลตัวเองหรือพึ่งตนเองได้ ในการทำภารกิจส่วนตัว ในการดำเนินชีวิตนั้นอาจจะถึงเจ็ดสิบนะคะแต่ ทาง คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติภายใต้มาตรการสังคมสูงวัยคนไทยยืนก็มีความคาดหวังไว้ว่าเราจะส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนั้นให้มีการพึ่งพาตัวเองได้ยาวนานที่สุดนะคะจากเจ็ดสิบปีอาจจะเป็นแปดสิบปีนะคะและก็ที่สองก็คือมีภาวะของการพึ่งตนเองได้สั้นที่สุด
อืมค่ะ อืม อืม
สั้นที่สุดก็คือระยะของการเจ็บป่วยระยะของการที่ต้องพึ่งพาคนอื่นเนี่ยให้สั้นที่สุดนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือให้ท่านได้มี
ค่ะ
การจากไปจากการเสียชีวิตอย่างสงบสุขและมีความสุขตามที่ท่านคาดหวังนะคะอันนี้คือสิ่งที่ทางกรมกิจการผู้สูงอายุเราวางไว้ว่าในเก้าปีที่เจ็ดแล้วก็ก้าวต่อไปที่เรา ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยนะคะเราจะก้าวเดินภายใต้ของสองกลุ่มเป้าหมายใหญ่ๆนะก็ภายใต้มาตรการของสังคมสูงวัยคนไทยยืนแล้วก็ภายใต้พันธกิจที่เรามีอยู่ด้วยกันสี่พันธกิจนี้ค่ะ
ค่ะ แหม วันนี้ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีนะคะ ที่ฉายภาพให้เห็นถึงภารกิจของงานของกรมกิจการผู้สูงอายุที่ทำมาในห้วงเวลา หก ปีที่ผ่านมา แล้วก็มองอนาคตข้างหน้านะคะ ว่าเราจะต้องมีการเตรียมการโดยที่ งานของกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้ดูแลผู้สูงอายุอย่างเดียวนะคะ ก็คือดูแลด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องมีการเตรียมการของคนในวัย เรียกว่าผู้สูงอายุสำรอง ก็คือคนที่จะแก่ในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็คือในวัย สี่สิบ อ่า ห้าสิบ นะคะ ลงมานะคะ ต้องเตรียมเรื่องของการออมที่ท่านรองย้ำหลายครั้งเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็อยู่ในมาตรการ แล้วก็วาระแห่งชาติที่เขียนในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ วันนี้ที่มาพูดคุยในรายการ Aging Society วันนี้ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของนโยบายนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ ถ้าเราจะได้เห็นภาพในทั้งในเชิงนโยบาย แล้วก็ทั้งในเชิงการปฏิบัติของบุคคล แล้วก็การเตรียมการของชุมชนสังคมนะคะ นี่ก็จะพยายามทำให้เห็นภาพใหญ่ แล้วก็ทั้งในระดับภาพเล็กๆของในชุมชนด้วย เพื่อที่จะต่อเชื่อมกันเป็นในลักษณะของเหมือนกับจิ๊กซอว์นะคะ เพื่อให้เห็นว่าเราก็มีการเตรียมการในเรื่องนี้ แต่ว่ายังมีจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองแล้วมันก็ยังมีจุดอ่อนจุดด้อยอยู่เหมือนกัน เรื่องของความตระหนักใน ในเรื่องของการเตรียมการรองรับสังคมสูงวัยเนี่ยนะคะ ฉันคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยตระหนักในเรื่องนี้มากนักนะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ยมัน มันเห็นไม่ได้เป็นรูปธรรมมากนักนะคะ ในเรื่องนี้นอกจากว่ามาเจอกับตัวเองจริงๆว่าโอ้เรื่อง เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่สำคัญนะคะ เน้นเคยคุยกับบางท่านเนี่ยก็บอกว่านี่ถือว่าเป็นเหมือนระเบิดในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราเจอผู้สูงอายุเยอะๆนะคะ แล้วก็เด็กเกิดน้อยในขณะที่คนทำงานก็น้อยลงนะคะ ภาษีที่เสียเนี่ยก็น้อยลงนะคะ เราจะบริหารจัดการในเรื่องนี้อย่างไร นี่นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นระเบิดที่เวลาที่รอที่จะระเบิดในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแต่ละคนมีการเตรียมการในเรื่องนี้ ชุมชนมีการเตรียมการอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นบรรเทาเบาบางลงไปนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ Aging Society ได้มาพูดคุยกับผู้ฟังในสัปดาห์นี้นะคะ และวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Aging Society.